หลบเลียแผลใจให้หายหม่นหมอง เอารักมากอง สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบานด้านกีฬาฟุตบอลก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ เออ เป็นยังไงครับ FA ครับรอบแปดจบลงไปทุกคู่ทุกสนามนะครับ ได้ทีมที่เข้ารอบเรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกว่าผลการแข่งขันของคู่สุดท้ายเมื่อคืนนี้นะครับ ระหว่าง เอ่อ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลที่มันจบลงด้วยสกอร์ แบบสุดมันนะครับซัดกันหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีสี่ประตูต่อสามแล้วก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านปีศาจแดง ผู้อหังการนะครับที่หักปีกพญาหงส์ แบบโอ้โห คือกำลังจะลอยหน้าลอยตานะครับแล้วเหมือนก็โดนเอาเหล็กชาร์ป เผาไฟแดงๆแล้วแทงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่า เจ็บจี๊ดเข้าไปในขั้วหัวใจนะครับอ่ะ ก็ถือซะว่าประตูชัยของ อาเมด ดิยาโลดาวรุ่งตัวสำรองของแมนยูที่เป็นผู้ซัดประตูชัยในช่วง ต่อเวลาพิเศษถือว่าเป็นแทบจะเป็นนาทีสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับ มันเป็นประตูที่คงจะทำให้ เดอะค็อปทั่วโลกนะครับได้รับรู้ถึง ความเจ็บปวดว่าเวลาที่ทีมลิเวอร์พูลไปยิงคู่แข่งในช่วงทดเจ็บนาทีบาปอะไรเงี้ย คู่แข่งเขารู้สึกยังไง <laughs> นะครับเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้บรรยายแต่ว่าผมนอนดูแทบจะ ประมาณนาทีที่สิบห้าไปแล้วอะตั้งแต่นาทีที่สิบห้าไปแล้วอะผม ผมก็พยายามที่จะไล่หาดูก็ดูเกือบจะเกือบจะสมบูรณ์ทั้งเกมนะครับแต่เพียงแต่ว่า ดูผ่านจอมือถือนะครับ แล้วก็ อารมณ์ของเกมเนี่ยมันเป็นไปที่ มันเป็นเกมแดงเดือดที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็หวังว่า ในวันที่เจ็ดเมษายนที่จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่ที่ที่เดิมเนี่ยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยแต่เป็นรายการพรีเมียร์ลีกเนี่ย นะครับมันจะออกมาในรูปแบบนี้คือสู้กันแบบ แบบในแบบฉบับของตนเองอะนะครับแมนยูไม่ได้มาเปิดหน้าแรกอะไรมากมายแต่ก็คือไม่ได้แบบจอดรถบัสแน่นคือพร้อมมีพื้นที่แดนหลังก็ใช้พวกตัวจี๊ดๆเร็วๆนะครับทั้งกานาโชทั้งแรดฟอร์ดหรือแม้กระทั่ง เดียโลที่ลงมาในครึ่งหลังนะครับรวมถึงอองโทนี่เดอะหมุนที่ เมื่อคืนนี้เป็นคน ต่อลมหายใจให้กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อยู่ในเกมต่ออีกสามสิบนาทีแล้วสุดท้าย ก็เป็น แมนยูที่เข้ารอบ ต้องบอกเอาไว้แบบนี้นะครับว่าเกมระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้เมื่อวานคลิปที่ผมลงไปในช่วงบ่ายๆค่ำๆใครได้ดู คงจะรู้ว่าทำไมผมถึงต้องทำคลิปแบบนั้นเมื่อวานถ้าใครยังไม่ได้ดูรบกวนย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานว่าผมพูดยังไง แฟนลิเวอร์พูลหลายคนก่อนเกมนะครับหมายมั่นปั้นมือว่าหงแดงชนะแน่ แต่ผมก็สะกิดเตือนไปแล้วว่า เราคิด ได้ทุกอย่าง เราคิดจะยิงใคร เจ็ดแปด ลูกเราคิดได้ แต่เราไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ทุกอย่างที่คิดเหมือนกัน เพราะท้ายที่สุดแล้วคำพูดมันจะเป็นนายของเราเพราะเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้อนาคตได้โดยเฉพาะเกมการแข่งขันฟุตบอลเนี่ย โอ้โหมันมีเรื่องของธุรกิจมันมีเรื่องของ คือลูกกลมๆมีลมข้างในอะนะครับลูกมันไม่มีเหลี่ยมมันไม่เหมือนลูกเต๋า ขนาดลูกเต๋าเนี่ยยังโกงกันได้นับภาษาอะไรกับลูกฟุตบอลนะครับเพราะนั้นเหลี่ยมคมมันไม่มีตัวแปรมันเยอะและที่สำคัญไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดที่ ผมบอกแล้วว่าเหตุผลที่แมนยูจะหยุดลิเวอร์พูล คือหนึ่ง ไม่ต้องการเห็นลิเวอร์พูลคว้าสี่แชมป์ในฤดูกาลนี้และสอง นี่คือถ้วยรางวัลใบเดียวที่เหลืออยู่ของแมนยูในฤดูกาลนี้ ทั้งหมดใส่เต็มนะครับจะสังเกตเห็นว่าแมนยูเนี่ย ไม่ไล่ในแดนลิเวอร์พูลนะถ้าถ้าถ้าผมวิเคราะห์วิจารณ์อะไรผิดก็ต้องกราบขออภัย จะไม่ค่อยเห็นแมนยูเล่นในแดนบนนะครับคือจะไปตั้งคือพอลิเวอร์พูลพาบอลเข้าไปข้ามเขต ครึ่งสนามไปนะครับผู้เล่นแมนยูก็จะเริ่มบีบเริ่ม press อะไรอย่างเงี้ย คือเล่นตามศักยภาพของตนเองนะครับไม่ไม่โอหังเรียกว่าเล่นแบบเจียมตัวแต่มีหมัดเด็ดมีไม้เด็ด โอกาสยิงของทั้งสองทีมเนี่ยทะลุเกินหลักยี่สิบ นะครับเข้าเป้าเนี่ยน่าจะเกินสิบครั้งขึ้นไป ทั้งสองทีม เอาละครับเมื่อคืนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูจัดผู้เล่นชุดใหญ่ที่คิดว่าดีที่สุดลงสนามไม่มีไปไม่มีอะไรที่ ผิดคาดมากนักนะครับฝั่งลิเวอร์พูลผิดคาดเล็กน้อยแค่แบ็คขวาที่เอาโกเมสลงก่อนคอนเนอร์แบดลี่แค่นั้นซึ่งผมมองว่า ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เริ่มเกมแมนยูออกสตาร์ทนำก่อนนาทีที่สิบอะไรประมาณเนี้ยนะครับจากสกอตแม็กโทมินี ประตูที่แมนยูได้ยกเว้นประตูชัยนะครับจะมาในลักษณะเดิมๆคือวางบอลไปในพื้นที่ว่างพยายามเล่นบอล น้อยจังหวะที่สุด นะครับ แล้วก็ลงโทษเกมรับของลิเวอร์พูลที่อาจจะลอยสูงขึ้นมา แล้วบังเอิญว่าเป็นวันที่ลูกหมีเมื่อคืนนี้ก็มีช็อตเซฟ แต่ลูกที่แมนยูยิงได้นี่คือมันก็ จะโทษเคเลเฮอร์ก็ไม่ถูกนะครับ ในหลายๆตำแหน่งอาจจะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานในการปิดเกมรุกของแมนยู แล้วก็ต้องชื่นชมเอริกเทนฮากแล้วก็ผู้เล่นแมนยู แล้วก็เมื่อคืนนี้ผมต้องบอกว่านักเตะที่แฟนแมนยูหลายคนยี้หลายคนบ่นว่าซื้อมาทำไม ทำไมไม่ขายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อแรดฟอร์ด ไม่ว่าจะเป็นเดอะหมุนแอนโทนีไม่ว่าจะเป็นเอ่ออเรียงโอนาน่าผู้รักษาประตู ทุกคนมีส่วนทำให้แมนยูเข้ารอบหมดเลยนะครับ เข้ารอบหมดเลย โดยเฉพาะโอนาน่าเมื่อคืนยืนตำแหน่งดีนะครับ ปัดลูกยิงของโดมินิกโซบอสไล ได้สาม สองสามครั้งอ่ะนะครับ ซึ่งมันตรงกรอบแล้วก็มีลูกยากด้วย ทุบลูกยิงของดาวินนูนเยสเนี่ยสองสามหนได้นะครับ คือลูกยากๆที่ตรงกรอบเขายืนตำแหน่งดี ปัดบอลทิ้งออกไปได้ สามประตูที่เสียไปก็ต้องบอกว่าก็ต้อง มันมีลูกฉลับนะครับ อย่างลูก หนึ่งหนึ่งของอเล็กซิสเนี่ยนะครับ มันก็ฉลับปลายสตั๊ดของไมนูใช่ไหมครับ ลูกยิงของซาร่าก็ซ้ำจ่อๆแบบนั้นก็โทษอะไรไม่ได้นะครับ ลูกยิงของฮาวิเอเรียสก็มีฉลับ คริสเตียนอีริกเซนใช่ไหมครับ มันก็เปลี่ยนวิถีบอลทำให้โอนาน่าเนี่ยเซฟไม่ได้ ส่วนฝั่งของแมนยูนะครับ ลูกแรกโอเคแหละสกอตแม็กโทมิเนซ้ำลูกยิงของกานาโชก็จ่อๆก็ก็มันก็โทษไม่ได้อยู่แล้ว ลูก สองสอง ของเดอะหมุนเนี่ยนะครับ ช่วงนาทีที่ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด เนี่ย ตรงนี้เกมรับของลิเวอร์พูลก็ อาจจะเสียกระบวนเพราะมีการเปลี่ยนคอนเนอร์แบดลี่ลงมา แล้วก็รู้สึกจะเอาการเออไม่ใช่เอาบ๊อบบี้คลาร์ก ลงมาแทน ลงมาในแดนกลางแล้วอะนะครับ น่าจะแทนอเล็กซิสมาคาลิสเตอร์นี่แหละถ้าถ้าจำไม่ผิด นะครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออ การเข้าสกัดการอะไรเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะวาตารุเอนโดเมื่อคืนนี้ถ้าเกิดว่าเขา เขายืนชิด แอนโทนีมากกว่านั้นก็ไม่แน่นะครับ เอนโดอาจจะอาจจะบล็อกได้ คือผมไม่ได้โทษเอนโดนะ เพียงแต่ว่าตอนนั้นคือบอลมันถูก ล้มตัวกวาดเข้ามาแล้ว แอนโทนีเนี่ยหันหลังให้ประตูอยู่ แล้วมีผู้เล่นลิเวอร์พูลอยู่ สองสาม คน ซึ่งเอนโดเนี่ย พิงอยู่ พอพิงเนี่ยเอนโดเอามือบังแบบนี้นะครับ แล้วถอยถอยห่างไม่ได้แบบ เข้าแบบ ประกบแบบนี้ นะครับพอแอนโทนีหมุนมาคือมันมีพื้นที่ว่าง มันมีวงหมุน มันมีวงสวิง แล้วก็ยิงดีด้วยนะครับ ผ่านทั้งเอนโดผ่านทั้งฟานไดก็เบียดเสาสองเข้าไป เป็นลูก สองสอง นะครับ พอช่วง ต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูจากฮาวิเอเรียสตัวสำรองอย่างที่ว่านะครับ ยิงฉลับอีริกเซนเปลี่ยนทางเข้าประตู แล้วก็ ประตู สามสาม ของมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยมันก็ จะโทษอะไรดีล่ะ ก็คือทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันนะ พอ สามสาม ของแรดฟอร์ดมันไม่พอ มันยังมีลูก เกือบจะได้ยิงจุดโทษอยู่แล้วนะครับ ประตูที่ลิเวอร์พูลเสียให้กับ แมนยูประตูชัยเนี่ยนะครับของอาเมดดิยาโลเนี่ย มันมาในลักษณะคล้ายๆกับเกมที่เจอกับแมนซิตี้ไหม แมนซิตี้ใช่ไหมที่แบบว่า จะเตะทิ้งก็ไม่เตะจะเคลียร์ก็ไม่เคลียร์แล้วโดนโดนฉกบอล นะครับโดนฉกบอลไปแล้วก็โดนโต้กลับแล้วก็เสียประตู นะครับแล้วอาเมดดิยาโลก็ไปตอนตอนนั้นน่ะหลังลิเวอร์พูลมีคอนเนอร์แบดลี่คนเดียวก็พยายามวิ่งประคองกานาโช นะครับไหลออกมาทาง ดิยาโลก็ยิงดีด้วยนะครับมุมก็ไม่ได้ว่ามีมากแต่ยิงดีคือเบียดเสาสองเลยก็ต้องชม เกมของแมนยูที่ทำได้ดีทั้งหมดนะครับเสียสามประตูให้ลิเวอร์พูลก็ หลักๆก็มาจากนอกกรอบใช่ไหมอ่า แม็กอลิสเตอร์ก็ยิงนอกกรอบฉลับ หรือก็บนเส้นประตูอะไรเงี้ย อ่าก็มีประตูของซาร่าที่แบบ ซัดในกรอบ อืม ถือว่าวางหมากวางเกมมาดีแล้วต้องชมผู้เล่นแมนยูนะครับช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยสกอตแม็กโทมินีก็กระโผกกระเพก บรูโน่เฟร์นันเดสนี่ก็โอ้โห กัดฟันเล่นอ่ะเพราะว่าเปลี่ยนตัวครบแล้วตอนนั้น คือถ้าถึงช่วงยิงจุดโทษเนี่ยผมมองว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลสดกว่า นะผมค่อนข้างมั่นใจว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลสดกว่าแต่พอมันโดนลงโทษแบบนั้นทุกคนก็ต้องยอมรับว่าเออ แมนยูเขามาดีจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับด้วยความ สัตย์จริงจากน้ำใจนักกีฬาของแท้ว่าเฮ้ยแมนยูมาดีแล้วหวังว่าเกมวันที่เจ็ดเมษายนก็จะมันออกมามันแบบนี้นี่คือแดงเดือดที่เราไม่เห็นกันมานานมากแล้วนะครับเรามาเราไม่เห็นกันมานานมากแล้วเป็นการส่งสัญญาณเตือนนะครับว่าที่ลิเวอร์พูลอยู่ในตำแหน่ง หัวตารางตอนนี้ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็ได้ลุ้นในรายการแทบจะทุกรายการจนเพิ่งจะตกรอบเมื่อคืนเนี่ย มันก็มีจุดอ่อนเพียงแต่ว่าคู่แข่งเนี่ยยังลงโทษไม่ได้ นะครับคู่แข่งยังลงโทษไม่ได้เพราะนั้นก็ move on นะครับแฟนลิเวอร์พูลก็ต้อง move on กลับมามุ่งหน้า สู่รายการที่เหลืออยู่ก็คือพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีก ที่เข้ารอบรองอ่าที่เข้ารอบ รอบรองเนี่ยรอบแปดโทษทีนะครับเข้ารอบแปดไปแล้ว หลังจากนี้ก็จะพักเบรกทีมชาตินะครับพักเบรกทีมชาติก็ค่อยมา อันนี้กันใหม่เมื่อคืนนี้ได้ไรอันกาเฟนแบกกลับมามีชื่อที่ข้างสนาม แต่ไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็ตัวเหลือเดี๋ยวทยอยกลับมาในช่วงปลายมกราต้นเมษาก็น่าจะมีขุมกำลังที่พร้อมมากกว่านี้นะครับ อืมเสียดายนะครับเสียดายตรงที่ประตูอ่ะ ประตู สามสาม ของ แมนยูเนี่ยนะครับเราอาจจะเห็นว่าหลังเกมนะครับดาร์วินนูนเยสจะ ออกการผิดหวังตัวเองเป็นที่สุดคือโทษตัวเองว่าเป็นผู้มีส่วนทำให้ ทีมเนี่ย มาพลาดลูก สามสาม คือถ้าแมนยูไม่โดน สามสาม ก็ อาจจะไม่มีปัญหา สามสาม หรือ สองสอง ผม ถ้าจำผิดขออภัยนะ <laughs> นะ สามสาม หรือ สองสอง ถ้าจำผิดขออภัย เพราะว่าเหมือนเขาจะ อาจจะเป็นลูก สองสอง ก็ได้ในเวลาใช่ไหมในเวลา เก้าสิบ นาทีเหมือนเขาได้บอลทางริมเส้นแล้วจะเคลียร์ไม่เคลียร์จะส่งให้เพื่อนก็ง่ายๆก็ส่งได้แต่ไม่ส่ง นะครับคือลงไปช่วยเกมรับไง พยายามที่จะจ่ายจ่ายเข้าในจ่ายเข้าในเพื่อที่เล่นเกมรุกต่ออะไรเงี้ยแต่กลายว่าโดนดักสุดท้ายก็ มาเสียประตูน่าจะเป็นลูก สองสองนะนะครับ หลังเกมนะครับฟากิลฟานไดก็เข้าไปปลอบเหมือนกันเข้าไปให้กำลังใจเหมือนกัน ก็ไม่อยากโทษนะครับ ดาร์วินนูนเยสก็มีส่วนร่วมกับสองประตูแรกที่ลิเวอร์พูลตีเสมอและขึ้นนำ สองหนึ่ง นะครับทั้งเป็นคนแอสซิสต์ให้อเล็กซิสแล้วก็เป็นคน ยิงประตูแล้วก็ โมซาลาห์ซ้ำนะครับเจ้าตัวก็มีส่วนร่วมกับสองประตูที่ลิเวอร์พูลได้ทุกคนมันก็ มีมุมแบบนี้แหละนะครับ เสียดายครับเสียดายเสียดายเสียดายที่ มันก็เล่นเกือบจะดีแต่ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานผมพูดไปแล้วว่า ลิเวอร์พูลจะต้องลด การผิดพลาดหรือว่าลดความผิดพลาดส่วนบุคคลหรืออย่าให้มันเกิดขึ้นเลยแล้วสุดท้ายเมื่อมันเกิดขึ้น มันก็ จะโดนลงโทษเพราะว่าฟุตบอลระดับนี้มัน คุณภาพมันคับอยู่แล้วนะครับคุณพลาดเขาก็พร้อมที่จะฟันคุณได้เสมอ นะครับอ่ะ move on ต่อไป ขอพูดแค่นี้แล้วกันกับเกมเมื่อคืนนี้ยินดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป นะครับร่วมกับเชลซีแมนซิตี้แล้วก็โคเวนทรีอีกหนึ่งทีมนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็ต้อง move on นะครับทีมที่ดีที่สุดย่อมได้เดินหน้าต่อไปส่วนทีมที่ดีไม่พอ ก็ต้องกลับมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาเพื่อเดินหน้าต่อไปเช่นเดียวกันนะครับ ผลการจับสลากหลังจากแข่งจบเมื่อคืนนี้ ก็ต้องบอกว่าปีศาจแดงมองถึงแชมป์ได้เลยนะครับตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าแมนยูไม่จำเป็นต้องกลัวใคร ใน FA CUP รอบที่เหลืออยู่นี้สองนัด นะครับ แมนยูจับสลากเจอกับโคเวนทรีซิตี้ครับโคเวนทรีช้างกระทืบโลงที่ บุกไปหักเขี้ยวหมาป่าวูฟแฮมตันมาเมื่อรอบแปด จะเข้าไปเจอกับแมนยูก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นเกมที่แบบค่อนข้างคลาสสิกนะอ่าถ้าแฟนบอลท่านใดเกิดทันยุค เก้าสิบ เนี่ย เราจะเห็นการต่อสู้กันระหว่างแมนยูกับโคเวนทรีอยู่เหมือนกัน แล้วเมื่อวานนี้ผมพูดไปว่าอดีตกองหน้าแมนยูคนหนึ่งคือดิออนดับลินเนี่ยก็เคยเป็นนักเตะของ โคเวนทรีมาก่อนเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ ก็น่าจะเป็นแมตช์คลาสสิกแมตช์หนึ่งนะครับโคเวนทรีเองก็ไม่มีอะไรต้องกลัวมาถึงรอบนี้ทำได้ดีแล้วนะครับก็สู้ให้เต็มที่แต่ผมมองว่า แมนยูมาถึงตรงนี้ก็มองถึงนัดชิงแล้วก็แชมป์ได้ไม่อายใครกล้าพูดได้ผมพูดแทนแฟนแมนยูเลยกล้า พูดแทนแมนยูตรงนี้ว่ามองถึงแชมป์ FA CUP ได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งซีดเหมือนกันเชลซีกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปีนี้ในพรีเมียร์ลีกก็หักกันไม่ลงนะครับ นัดแรกเสมอ สามสาม นัดที่สอง สามสาม หรือ สี่สี่ เออ สามสาม หรือ สี่สี่ ได้แหละ แล้วก็นัดที่สองก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ไม่ง่ายสำหรับแมนซิตี้ที่จะ ลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งปีนี้ แฟนลิเวอร์พูลนี่ตอนนี้หงอยไปแล้วเพราะว่าหวังลุ้นสี่แชมป์ใช่ไหมตอนนี้เหลือสามแชมป์ ให้ลุ้นก็คือได้ไปแล้วหนึ่งคาราบาวครับเผลอๆอาจจะได้ถ้วยเดียวเหมือนที่แฟนทีมอื่นมาแซวแต่แมนซิตี้เนี่ยอย่าลืมนะครับแมนซิตี้ก็ลุ้นทำสถิติสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่คือการคว้าทริปเปิลแชมป์สองปีติดต่อกัน เอฟ เอ ครับเข้ารอบรองพรีเมียร์ลีกก็ยังอยู่อันดับสามก็ยังลุ้นแชมป์อยู่เพราะตามหลังอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลแต้มเดียวส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกก็เจอกับมาดริดที่ระยะหลังก็มักจะเป็นแมนซิตี้ที่ผ่านได้ปีที่แล้วก็ผ่านได้ นะครับอ่ะรอลุ้นกันนะครับส่วนคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ Never give up ครับ You will never walk alone มีสปิริตนักกีฬานะครับยอมรับผลการแข่งขันรู้จักชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจคู่แข่งแล้วคุณจะได้รับเกียรติจากคู่แข่งเช่นเดียวกันแล้วพบกันใหม่กับพ่ออุ้ม Football Life ครับอืมดังนี้สวัสดีครับ เสียดายดีเนาะพี่น้อง